สวัสดีครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าหนุ่มหน้ามนที่ชูสองนิ้วอยู่ตอนนี้คือใคร วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมนายอุปเสนรัตนมุณี วันนี้จะมาทำคลิป How to การเปลี่ยนแปลงตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังเท้ากันนะครับ ย้อนกลับไปในสมัยมัธยม ผมไม่เคยจะตั้งใจเรียนเหมือนกับลูกป้าข้างบ้านเขาเลยนะครับ ผมไม่เคยให้เวลากับเรื่องเรียนแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ วันวันหนึ่งผมก็ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนทั้งๆวัน แต่ผมก็ยังเอาเรื่องกิจกรรมนะครับ นี่เป็นวงกลองยาวของโรงเรียนประจำจังหวัด นี่ครับ งานหลวงอย่าให้ขาด งานราษฎรอย่าให้เสีย และนี่ก็คือจุดพลิกผันของชีวิตผมนะครับ ผมติดศูนย์ทั้งหมด แปด ตัวจาก สิบเอ็ด วิชา เป็นสถิติใหม่ทำลายสถิติเดิม เกรดเฉลี่ยรวม หนึ่งจุดศูนย์แปด เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนที่ทำให้ผมกลับมาอยู่กับตัวเองและคิดได้ว่าถ้าผมยังเป็นแบบนี้ต่อไป คงไม่มีใครช่วยผมได้นอกจากตัวผมเอง และผมก็ไม่อยากทำให้ผู้ปกครองอันเป็นที่รักของผมเสียน้ำตาเพราะผมอีกแล้วครับ หลังจากขึ้นมหาลัยผมก็หันมาสนใจด้านการเรียนมากขึ้น และนี่ก็คือเกรดในแต่ละปีของการเรียนมหาลัยของผมครับ ปีหนึ่งเกรดเฉลี่ยผมอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ ปีสองเทอมหนึ่งจะอยู่ที่ สามจุดสี่สอง และเทอมสองจะอยู่ที่ สามจุดหกหก ทีนี้ทุกคนเห็นหน้าหล่อที่ชื่ออุปเสนนี่หรือยังครับ เกรดเฉลี่ยสี่เทอมก็จะอยู่ที่ สามจุดสามห้า และผมได้มีโอกาสทดสอบตัวเองโดยการสอบตำรวจในอัตราการแข่งขัน หนึ่งต่อสิบ จะอธิบายสั้นๆนะครับว่าอัตราส่วน หนึ่งต่อสิบ นี้คืออะไร สมมุติว่ามีคนสอบ หนึ่งพัน คนนะครับ เขาจะเอาแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นเป็นอัตราส่วน หนึ่งต่อสิบ ซึ่งปีที่ผมสมัครสอบมีผู้เข้าสอบแข่งขันทั้งหมด หนึ่งหมื่น คน อัตรา หนึ่งต่อสิบ เท่ากับเขาจะรับประมาณ หนึ่งพัน คน นี่ครับประกาศผลสอบไอ้หนุ่มหน้ามนคนเดิมได้ลำดับที่ หกร้อยห้าสิบ ติดตัวจริง เดี๋ยวรอไปเทสร่างกายแล้วก็สอบสัมภาษณ์ต่อครับ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในการเทสร่างกายแล้วก็การตรวจร่างกายใน กระบวนการขั้นตอนของพี่ๆเขานะครับ สามารถเก็บภาพให้มาชมแค่นี้จริงๆ เพราะว่าเขาห้ามถ่าย นี่เป็นภาพที่ต้องตัดผมก่อนจะไปสอบสัมภาษณ์นะครับ คือสอบสัมภาษณ์เราต้องเรียบร้อยทุกอย่างต้องหนวดเขาต้องโกน เอ้ย นี่อุปเสนหรือเปล่าครับเนี่ย หรือว่านักโทษชาย แล้วผมก็กลับมาเรียนตามปกติครับ คือต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าผมไปเพื่อไปเทสข้อสอบไปลองข้อสอบเพื่อไปวัดความรู้ของผมเฉยๆ จริงๆผมมีความฝันส่วนตัวของผมอยู่แล้ว ปัจจุบันผมกำลังศึกษาอยู่สองมหาวิทยาลัยได้แก่ราชภัฏสงขลาและก็มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ โดยหลักสูตรที่ผมศึกษาต่อก็คือรัฐศาสตร์ สาขาวิชาการปกครอง โดยความฝันของผมนะครับ ผมอยากเป็นปลัดจังหวัด และนี่ก็คือเกรดของผมในการศึกษาในมอรามนะครับ เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรยากเลย ถ้าหากเราคิดได้วันนี้และเราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้ ผมในโอกาสที่เคยเป็นเด็กหลังห้องนะครับ อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆที่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ขอให้ทุกคนจงทำงานหนักในความเงียบครับ และปล่อยให้ความสำเร็จเป็นตัวส่งเสียงแทนคุณ และนี่เป็นคลิป How to ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองของผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ ขอบคุณครับ